มีคนบอกมึงฟันเป็นแมงเนี่ยฟันเป็นแมงจริงไหม
ฟันคุดฟันคุดครับ
อ๋อฟันคุดเหรอเมื่อไหร่
อ๋อฟันคุด
ห้าเดือนที่แล้วอะครับ
อ๋อห้าเดือนแล้ว
ครับฟันคุดครับ
เออ ไม่ได้ปวดฟัน
ตอนนี้ดี
ฟันฟันคุดมันเกิดเฉยๆครับ
เลยเนี่ย อ๋อ
ตอนนี้ดียังอ่ะ
ดีแล้วครับไม่เป็นไรตั้งตั้งนานครับ
อ่า ไปหาหมอเอ๊ะฟันคุดต้องปวดนะ
มันก็ปวดอยู่อาทิตย์หนึ่งครับ
ตามหลัก เออตอนนี้หายแล้วอ๋อผ่า
หายนานแล้วครับไม่ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับ
ไม่มีปัญหา เอาแล้ว
มันขึ้นขึ้นมาจากไหนยังไม่รู้เลย
เออฟันหนุ่มหรือเปล่า
ใช่ครับฟันเข้า
แล้ววันนี้ไป ไปฟันศอกเขาที่ท่าไหนอ่ะมันน็อกเขาได้อ่ะ
ก็ ศอกซ้ายครับปักหักแล้วเห็นเขาโดนหมัดเขามีเขาเจ็บขาด้วยเหรอครับ
ศอกซ้าย สองยก หมัดคอส
ใช่ครับ
คอสคอสขวานี่มีอาการทุกครั้งเลยใช่ไหมเรารู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ รู้ตั้งแต่ยกแรกแล้วครับเขาเจ็บขาเขาแหยง
เอ้า ไม่เห็นส่งซิกรองออสเลย
โอ้โห
นะครับหลวง
เขาเจ็บเขาโดนขาเขามีสะดุ้งเขาเขาไม่เอาหน้าแข้งบังไงครับเขาเอาขาบัง
สองโชว์เดียวเลย
ใช่
โอ้โหคิดไหมว่าคิดไหมว่าจะน็อกได้งวดก่อนชนะคะแนนเขาอ่ะ
พูดร้ายอยู่นะ คิดว่าจะนะคิดว่าจะมาชนะคะแนนอีกครับ
อ๋อแต่ว่า
วางเกมมาว่าจะชนะคะแนนครับ
โอ้วันนี้เกินคาดนะ
ใช่ครับ
วันนี้ถือว่า ถือว่าถือว่าถือว่าดี
ดีมากครับ
ดีมากเลยใช่ไหมป๋าชุนว่าไงนะเมื่อกี้นี้
อาชุนบอกให้บอกดีขึ้นครับต่อขอให้ตั้งใจซ้อมต่อไปครับ
โอ้มีไหมเป้าหมายเราอยู่ที่ไหนมีไหม
อยากกลับไปวันอีกครั้งครับ
เอ้าเคยไปวันมาแล้วเหรอ
แพ้ครับ
ไปแพ้ใครมา
สเตฟานครับ
สเตฟาน
รักแสนสุขครับ
ไปแพ้ยังไง
แพ้สนุกสนุกเนี่ยครับต่อยสาม
แพ้ อ๋อแพ้สนุกเอายังมีโอกาสนี่
แพ้สามยก
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่บอกทางพี่เดียหรือว่าป๋าชุน
ไม่กล้าครับเพราะว่าตอนนั้นมีเรื่องไปไงครับ
อ๋อ
เรื่องที่ไปโรงแรมเขาน้ำแตกครับ
เอ้าหนูหนูไปทำยังไงน้ำแตกพูดมา
เลยไม่ ไม่ครับแขนสายน้ำเกลือครับพี่ไปแขนผมไม่ได้ทำ
อ๋อน้ำ
แล้วพี่ไปแขนสายน้ำเกลือใส่ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรไอ้ที่ดับเพลิง
ที่ เออ
อัตโนมัติอะครับ
อ๋อไอ้น้ำน้ำ
ไม่รู้ไงครับบ้านนอกอะครับ
ไอ้น้ำที่แขนแต่เออไอ้เอาลองอ้อนก็ขึ้นไปลึกไกลๆ
ใช่ครับ แล้วมันแตกทีนี้ไม่ได้พักผ่อนเลย
ไม่ไม่จะรับแตกเลย
ไม่ได้พักผ่อนเลยครับวันนั้นน้ำแตกไม่ได้พักผ่อนเลย
เหลือโอ้ยเอาเอา
ใช่ครับ ก็เลยแบบเป็นฝันร้ายมาถึงทุกวันนี้อยากไปแค่อีก
ไปแก้มือตัวเก่าอีกนะ
ได้หมดครับแต่ว่า
ได้หมด
ชกที่ไหนก็ได้ช่องเจ็ดก็ได้ครับไม่ไม่ไม่มีเป้าหมายครับ
พิกัดเท่าไหร่
ชกไปเรื่อยๆแบบนี้
พิกัดเท่าไหร่ที่เก่งที่สุดเราอ่ะ
ลงมาอีกก็ได้ครับหรือว่าไว้ที่พิกัดนี้ก็ได้
วันนี้จะ วันนี้จะพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองถึงร้อยยี่สิบห้าได้หมดเลยครับ
โอ
อ่ะแล้วถ้าไปต่อยวันอ่ะจะต่อยพิกัดเท่าไหร่
้
ร้อยยี่สิบสี่ก็ได้ครับ
เพราะว่ามันพักวันหนึ่งนะ
เอ้ยร้อยยี่สิบสองก็ได้ครับ
ร้อยยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบสองพักวันหนึ่งนี่มันก็ โอ้ตัวตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
เลย ตอนนี้แต่ก่อนปล่อยหกสิบสองตอนนี้ซ้อมเริ่มอยู่ตัวก็มันปล่อยห้าสิบเก้าหกสิบเองครับตอนนี้
เอาวันนี้
พี่เพื่อนเขาใหญ่กูด้วยนะวันนี้
นี่เราซ้อมกับซ้อมค่ายเดียวกันกับเอ่อผักบุ้งเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้แล้วผักบุ้งเป็นไงบ้างตอนนี้
ผมเพิ่งกลับบ้านพักอยู่ครับ
ชุ่มน้ำเหรอชุ่มน้ำอยู่
พักพักอยู่นะพักบุ้งได้
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมเลยครับ
ชุ่มน้ำอยู่
ผักบุ้งหมดผักบุ้งหมดเหลือแต่ผักอะไร
ทัพหลวง ได้เรื่อง เออ
เหลือแต่คะน้า
เอาละครับไม่เป็นไรนะไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเฮ้ยไออายุเท่าไหร่นี่อายุ
ครับ ครับผม อายุสิบเก้าครับกำลัง
แล้วมี
ยังไม่เต็มสิบเก้ายังไม่
มีลูกกี่คนแล้วเนี่ย
ยังไม่มีลูกครับ
เฮ้ยยังไม่มีลูกนะจังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดขอนแก่นครับ
เอาอยู่ขอนแก่นนี่บอกละ
แม่นครับ
บอกอีสานบ้านเฮาเลยบ่
ก็ได้ชัดเจนเลยครับ
โอ้ยอยู่บ้านเดียวกันกับสมรักคำสิงห์ตัวนี้นะ
แม่นครับอยู่ชุมแพครับ
เอา อยู่ชุมแพว่ะ
ครับ
อ่ามีอะไรอยากบอกแฟนมวยบอกได้เลยครับ
บอกกันเลยเอา
ก็วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับ ใครที่ติดตามเชียร์ก็ขอบคุณมากเลยครับ